พศพศพศแปลว่าอะไร
ไม่ออกจะบอกให้ถ้าคิดไม่ออกแล้วจะบอกให้ ลาลา
ลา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 
หมอพศแปลว่าอะไร
ถ้าบอกพศแปลว่าอะไรคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงคุณนะ คุณเนิร์สคะพศเนี่ยพศมันแปลว่าอะไรคะ
พศแปลว่า พุทธศักราช
ถูกต้องค่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มาเล่นทายคำถามคำถามเพื่อหนูได้เข้าใจ
นี่คือภาษาไทยเธอ เรื่องอักษรย่อ นี่คือภาษาไทยเธอ เรื่องอักษรย่อ มาเล่นทายคำถามคำถามเพื่อให้หนูเข้าใจเข้าใจ รอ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  รอว่าอะไรเอ้ารอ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 แปลว่าอะไร เมื่อคิดไม่ออกก็จะบอกให้เอ้า เอ้ยลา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 
รอรอแปลว่า แปลว่าอะไรคะ
รอรอแปลว่า
เดี๋ยวคุณเนิร์สบอกให้ค่ะ
รอรอแปลว่า โอ้ ยเก่งมากลูก รอรอแปลว่าโรงเรียน รอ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 แปลว่าโรงเรียน นี่คือภาษาไทยเรื่องอักษรย่อ นี่คือภาษาไทยเธอเอ่ย เล่นด้วยคำถามคำถามแต่ให้หนูเข้าใจเข้าใจดอยอดอยอดอยอแปลว่าอะไร ดอยอดอยอดอยอแปลว่าอะไร ก็คงบอกให้เมื่อที่บอกก็คงบอกให้เออลาลาลา ลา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  ดอยอดอยอ
แปลว่าอะไรคะ
ดอยอแปลว่า
ดอยอแปลว่าอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอยอแปลว่าอะไรดอยอแปลว่าอะไร
เด็กหญิง ถูกต้อง อักษรย่อ นี่คือภาษาไทยเขาเลยเรียกว่าอักษรย่อ มาเล่นทายคำถามคำถามเพื่อให้น้องเข้าใจเข้าใจ พอพอ พอแปลว่าอะไร พอพอ พอ แปลว่าอะไร บอกว่าคุณจะบอกอะไร คิดไม่ออกว่าคุณจะบอกอะไรไอ้ลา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  พอ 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 แปลว่าอะไร พอ แปลว่า
ทำไมไม่มีใครกล้าตอบเลยอ่ะ เราต้องเคารพไหมคะ เจอหน้าเราต้องยิ้มให้ไหมคะ ยิ้มหวานๆนะคะเราต้องกล่าวคำว่าอะไรคะ สวัสดีค่ะแต่เวลาเราพูดมันยาวๆถ้าเราจะพูดชื่อเต็มพวกเราก็เลยนิยมพูดว่าสวัสดีค่ะท่าน ผอ แล้วเด็กๆรู้ไหมอ่ะผอมันแปลว่าอะไรเนี่ย ไหนใครเคยเรียกผอยกมือ อุ้ยยืนยืนคุณครูคะใครเคยสวัสดีผอคะ ยกมือค่ะ รู้ไหมอ่ะผอเป็นอักษรย่อนะจริงๆแล้วมันแปลว่าอะไร ครูเดี๋ยวครูพัชยาหัวหน้าสาระภาษาไทยเราจะมาบอกให้ฟังค่ะคราวนี้เราจำให้ขึ้นใจเลยนะว่าจริงๆแล้วผอ แปลว่าอะไรคะครูพัชยา
ผอของโรงเรียนนี้ผออะไรคะขอการผอสุภานีบัวทองผอย่อมาจาก ผู้อำนวยการถูกต้องค่ะเก่งมาก
นี่เลยคืออักษรย่อ
นี่
คือสาไทยคือภาษาไทยเรียนอักษรย่อ คำถามคำถามให้หนูได้เข้าใจคำถามให้หนูได้เข้าใจค่ะ ขอ จบแล้วอ่ะเดี๋ยววันหน้าสัปดาห์หน้ามาใหม่ นั่งตัวตรงนั่งตัวตรง ขอสองนาทีนั่งตัวตรง สมาธินับหนึ่ง นับสอง นับสาม